เก็บเงินไปซื้อตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันนะมันไม่มีตัวอะไรขายเลยมันมีตัวอะไรแบบว่าน่าโดนบ้างไหมยี่สิบสี่อะร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่ล้านล้านแพงไปเปล่าวะอยากได้ลามอสเหมือนกันนะตีเองน่าคุ้มกว่าปะกันแตกเอาอะเนาะอาเยนร็อบเบนลองไหมวันนั้นมีบวกแปดขายนะตัวห้าแสนอาเยนร็อบเบนน่าจะกากสุดๆอะตอนนี้ถ้าบวกห้าอะไรเงี้ยบวกแปดก็ยังกากปีแม่งโคตรเก่าบวกแปดร้อยเจ็ดเดี๋ยวนี้บวกหนึ่งร้อยสิบห้าแล้วอะอันนี้บวกแปดร้อยเจ็ดบวกหนึ่งเก้าสอง ตีขึ้นหกขึ้นเจ็ดอีกโอ้โหน่าจะลำบากอ่ะลองดูนะเฮ้ยกูมีบวกเจ็ดนี่ว่าโอ้โหน่าเอาไปล่อฟอร์รันเนาะผมตีบวกเจ็ดติด กันแตกที่ใช้ได้เพียบอะอัพซ้ำมีอันนี้นะใช้ได้ถึงห้าตีไอคอนก็นั่นนะใช้กับไอ้นี่แหละนะครับอัพซ้ำไป ให้มันติดหกก่อน เดี๋ยวเจียว ไม่มา มา อัพซ้ำ จัด ไม่น่ามามันอยู่ดี เฮ้ย ธรรมดาที่ไหนล่ะ แดนซ์ไปน้องแดนซ์ไปเนี่ยเน้นๆไปทีและในที่สุดก็ได้มาสักทีนะครับแว่นวากูวากูของออฟตันที่เปิดพีมาแล้วถึงสองรอบแต่ก็หมดเร็วตลอดแต่ข่าวดีคือตอนนี้เขาเปิดพีใหม่อีกรอบนะครับไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะเอ๊ใครสนใจก็อย่าลืมรีบไปพีนะฮะแว่นรุ่นนี้บอกได้เลยว่าใส่แล้วน่ารักแก้มชมพูเหมือนน้องอาเนียนะฮะเพราะว่ามี detail ที่ถอดแบบมาจากน้องอาเนียไม่ว่าจะเป็นกิฟของน้องอาเนียและก็ขาแว่นที่มีลายชุดของน้องอาเนียสวยมากๆเนี่ยโคตรสวยโคตรน่ารักอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดฟีฟ่าบนฝักเพื่อรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทด้วยนะครับเพจเจนันเกมมิ่งใครที่กำลังหา ไอ ดี เอ็ม ล้วนมาทำทีม ไอ ดี ดอง ไอ ดี พร้อมเล่นหรือว่าหาคนดึงนักเตะขายยากเนี่ยติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้เลยนะครับมีบริการเติม FC Online สบายกระเป๋าวาร์ปอยู่ด้านล่างเลยนะฮะระวังเพจปลอมด้วยเอาล็อบเบนมาใส่เดี๋ยวล็อบเบนมาล่อกัน มีกันไหมมันก็ไม่คุ้มกันปะวะลองกันสักทีไหมตีสักสองทีแล้วก็ไปลามอสหรือว่าเอาไปกันลามอสเดี๋ยววะเออว่ะเอาไปกันลามอสน่าคุ้มว่ะล่อไปเลยหนึ่ง step แล้วก็ไปกันลามอสใช่ไหมให้มันขึ้นบวกเจ็ดให้ได้ถูกไหมเออมันก็เป็นทางเลือกที่ดี ใส่ไปก่อน อย่าบอกว่าติดนะไม่น่าหรอก หัวโล้นๆแบบนี้โอกาสแตกสูง นี่ไงนักเตะหัวโล้นตียากทุกคนโดยเฉพาะโล้นทองคำใครจะตีนักเตะหัวโล้นคิดให้ดีคิดให้รอบคอบนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยล่ะที่จะตีนักเตะหัวโล้นให้สำเร็จ กันไปเถอะนะครับร้อยสิบห้าได้อีกหลายยกอ่ะหรือเปล่าวะเฮ้ยได้อีกไม่กี่ยกเท่านั้นใส่ไหม สักกี่ทีดี กี่ทีไม่รู้กูไปก่อน กดเออกดไม่ติด โอ้โห ไอเทมมันกันแตกหรือกันติดไม่แน่ใจเหมือนกันนะอัพซ้ำเนี่ยดูมันดูดีมันดูดีแต่มันมีหรือเปล่ามันไม่มีว่ะไอ้สักทีเอาเอาเกือบเต็มห้าไม่เกือบเต็มห้านะครับจะห้าก็ไม่ห้าจริงๆเราไปห้าได้นะแต่เราไม่ไป เราเอาแค่นี้พอเกือบห้าแต่ไม่ห้า อืม ผมไม่ชอบอะไรที่มัน perfect สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย นะ กันติดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ไม่มาป่ะ ใช้ให้หมดอะสามชิ้นถ้าไม่มาก็ตีสดแล้ว ตีไปเดี๋ยวก็ติด มาถึงกูใส่เลย รอบนี้ นี่ไงก็บอกว่าตีไปก็ติดอันนี้ใช้กันแตกก็ยังติดนะครับมันไม่เขียว เชื่อพี่ดิพี่รู้พี่ร่ำพี่เรียนพี่หมั่นเพียรศึกษาผมเหมือนเห็นภาพนี้มาแล้วเดจาวูแตกอีกสองรอบรอบที่สามติด มันก็ต้องแน่นอนมันเป็นสูตรอ่ะ อืม นี่ไงเห็นไหม แตกสองรอบรอบที่สามมานี่ไงกูขึ้นนี่เลยเนี่ยจัดให้เน้นๆสามขีดโอ้โหแพงอยู่นะเนี่ย เปลืองอยู่นะเนี่ย เงินทองที่พี่เก็บหอมรอมริบตากตำทำงานเหน็ดเหนื่อยนะเนี่ยแก่มันข้ามตีบวกแป๊ะเดียวอีกแล้วเหรอโอ้แล้วสิบเก้าตัวละแสนเลยเหรอ มันราคานี้อยู่แล้วเหรอ แล้วเข้ามาใช่ไหม แล้วพี่ก็ใส่ไปก่อน หนึ่งทีในวัตถุดิบไม่มีลามอสใช่ไหมเมื่อกี้ ไม่น่ามี โอเค อ่ะพี่ว่ามาแล้วไอ้ลามอสแต่พี่กันนะพี่บอกก่อนพี่ป้องกันก็อย่าลืมป้องกันกันด้วย ป้องกันอัปเกรดโอ้ยมันได้แค่นี้เหรอมันเกินเหรอราคาเกินห้าแสนเหรอได้แค่สี่ครั้งว่ะ ก็จัดมาก่อนเลยละกันมาป้องกันใช้งานนะครับเซเจียวรามอส ถ้ามาก็สี่ล้านล้านก็คุ้มค่าอยู่นะเนี่ย จังหวะนี้ <laughs> กันแล้วโอเค พี่ว่ามาว่ะ โอกาสที่หนึ่งผ่านไป โอ้แม่งเอ้ยเปลืองสุดๆปึ๊บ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  ปึ๊บ แบนสั่งเวยได้พี่ขอสั่งเวยมึงเลยละกันนะขอแบนแป๊บเดียวไม่นานยี่สิบสี่ปีขอบคุณมากที่ช่วยเหลือเกื้อกูลพี่ยี่สิบสี่ปีไม่นานหรอกเชื่อพี่ ขอบคุณจริงๆพี่จะไม่ลืมบุญคุณเลย กูใส่เลย เราจะคิดถึงพีภู ไม่ใช่เป๊ปปู นะฮะ ไอ้เหี้ย ไม่มาว่ะ แบนสั่งเบยคนดูแปดคนเหรอเพื่ออัญเชิญ monster ที่มีพลังมากขนาดลามอสเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สองก็มึงเลยแล้วกันน้องขอบคุณมากต้องถวายก่อนเออมึงไปอีกคนเลยโอเคสามคนละเฮ้ยแต่การที่จะอัญเชิญ monster แปดดาวเนี่ยสั่งเบยแค่สามนะตามกฎของยูกิโออ่ะเพราะว่าพี่ชื่อมุโตไวกิไง ไอสัตว์ โอเคกูแบนสามคนเนี่ยเส้นสั่งเบยแล้ว มา ไอ้เนี่ยตีไปเรื่อยมันก็ต้องติดแต่ว่ามันเรื่อยๆไม่ได้ต้องใช้เงินใช้ทองนะใช้เงินใช้ทองใช้วัตถุดิบเออมาปะรอบนี้มาแล้วปะ แล้วกูกดเลยเลยสองเกสซี่ไปเลยสี่แสนไหม ทีละสี่แสนมาเฮ้ยน้องสิบทีก็สี่ล้านเฮ้ยรู้สึกตัวเองแบบบรมโงเหมือนรับประทานหญ้าเขียวๆมาทั้งชีวิต เส้นสังเวยไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะฮะ สังเวยสามตัวเพื่ออัญเชิญรามอส monster ระดับแปดดาว บี ดับเบิลยู ซี มาจุติด้วยเถิดนะครับผม เออ พลังโจมตี สามพัน พลังป้องกัน สามพันห้าร้อย และมาครับ ไม่มา หมดแล้วเนี่ยโอ้โหจบแล้วจบข่าวจบข่าวครั้งสุดท้ายวะให้มาเหอะทีเดียวพอนะเดี๋ยวรอกันแตกแล้วเกตซี่ไม่ได้วะนี่ใครเนี่ยคอลลิบาลี่นี่คือใครวะมันเหมือนคูลิบาลี่ไหมคูลิบาลี่ก๊อปเกตเอป่ะจัดไปเลยสองตัว ร้อยยี่สิบเอ็ดกูใส่ไปเลยบูทเกตอาลีร่วมเมืองเฮ้ยแมวแมวแมวนี่ใส่เพื่อนร่วมทีมมาลาอูอะไรเงี้ยเออเยโลมีใครเคยร่วมกันอีกบ้างคาซิยาอะไรเงี้ยเออเออมันใช้สูตรนี้หรือเปล่าอาจจะเป็นแบบนี้แล้วก็คือรีบารี่ปลอมมาวะเฮ้ย เฮ้ยป้องกันแล้ววะเฮ้ย เฮ้ยมาหนึ่งแล้วก็ กดเลยว่ะเฮ้ยติดเลยเฮ้ย เฮ้ยติดรู้สึกได้รู้สึกได้ รู้สึกได้ เฮ้ยมาจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วว่ะเป็นไงรู้สึกได้พี่รู้สึกได้พี่รู้สึกเออสี่ล้านล้านไม่ต้องซื้อนะครับอยากซื้อก็ไม่มีขายให้หรอกพลังเพื่อนร่วมทีมใช่มันใช้สูตรนี้มันเป็นสูตรที่พี่แบบว่าคิดค้นขึ้นมาไงเข้าใจปะเออเวลาจะตีบวกเนี่ยมันต้องใช้แบบว่าศิลปะในการร้อยเรียงนะเราต้องแก้สมการแกะไปเรื่อยๆคือเมื่อกี้ถ้าเกิดพี่ซื้อเกเซ่มาอีกเนี่ยพี่ก็แตกเพราะว่าพี่ลองแล้วเออบางคนก็แบบเฮ้ยเกเซ่ไม่ได้ว่ะก็ซื้อเกเซ่เพราะมันถูกที่สุดแล้วก็เฮ้ยรับรองเฮ้ยแตกอีกแล้วอะไรวันนี้เกมกากเกมกากอะไรเงี้ยแต่พอพี่เฮ้ยไม่ได้ว่ะเกเซ่ไม่ติดอาจจะต้องใช้คูลิบารี่เฮ้ยแต่มันมีกิมมิคคูลิบารี่ปลอมกับเกตเอเซนเจนอะไรเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยเพื่อนร่วมทีมอีกสามแบบว่าโอ้โหมีกำลังใจมีเพื่อนร่วมทีมมาให้กำลังใจแล้วก็บึ้ม วู้ <laughs> ครับอะไรเยอะแยะครับ <laughs> นี่ไงยาวเลย <laughs> นี่ไงบวกเก้าต่อ เห็นกูกินย่างไงเนาะก็บอกอยู่ว่าวันนี้กินหอยลายผัดพริกเผากับไข่เจียว ไข่ทอดอ่ะก็กินก็ อาหารคนระดับแบบว่าคนติดแกรมมาเนาะซื้อมาถุงละหกสิบอ่ะหอยลายผัดพริกเผาอ่ะที่แบบว่าร้านดังอ่ะ ใช่ปะพี่ก็ซื้อมาหกสิบกินกับเมียพี่แล้วกลับบ้านมาก็ทอดไข่อ่ะนะแล้วซื้อข้าวมันยี่สิบบาทอ่ะเออก็กินกันสองคนแบบว่าอร่อยอร่อยอะไรอย่างเงี้ยพวกมึงไม่รู้เรื่องไป เงินลดไปแค่หนึ่งล้านล้านประมาณเท่าไหร่วะมันลดไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่มันได้คือมาสี่ล้านล้านเนี่ยมันคุ้มป่ะวะคือพี่บอกเลขไม่ค่อยเก่งอ่ะน้องลองตอบให้พี่รู้หน่อยดิมันคุ้มป่ะวะลองพิมพ์มาหน่อยดิอยากรู้ว่ะพวกกองแช่งอ่ะพี่ถามกองแช่งก็ได้พิมพ์ให้พี่เห็นหน่อยดิว่าพี่คุ้มป่ะวะระบบผ่านเงินที่ดีเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีวาทะลูกหนังเลยวันไหนแบบว่าไม่สบายไม่มีคนลงเสียงจ้างผมไม่ได้นะห้าสิบหกสิบอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจัดให้ผมทำเป็นวาทะลูกหนังวันนี้ขอเสนอเซจิโอรามอสอดีตนักเตะโคตรโหดโคตรอันตรายเออลายไปถึงคอ
ผมบอกแล้วเมื่อคืนผมฝันว่าเดจาวูว่าเห็นภาพจากรตีรามอสติด
เฮ้ย เอ้ยจริงน้องจริงอ่ะเห็นไหมเหมือนไหมเหมือนไอ้เหมือนกับตัวจริงอีกราคาบักขายไม่ออกเอ้ยเอาไว้ใช้น้องโอ้พี่ทำมาลิดฉันคนใต้ไหมใช่แล้วน้องพี่แบบคนใต้อย่างแรงน้องคนใต้นี่ตีบอกเก่งทุกคนน้องพี่พูดเลยน้องเอ้ยคนไหนตีไม่เก่งนี่มาบอกพี่เลยนี่แสดงว่าไอ้เป็นคนใต้ปลอมเลยน้องคนใต้จริงนี่คือคลิกไปนี่แบบเบิ้มเบิ้มเลยน้องไหวแรงเลยเฮ้ยกูตีตั้งแต่ห้าเลยเหรอใช่ไหมพี่ซื้อห้าขึ้นมาตีถึงแปดในวันเดียวเลยเหรอไม่ไม่พี่เทพขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ากูเทพขนาดนี้เหลือเชื่อว่ะคือผมมักจะบอกเด็กน้อยเสมอนะครับว่าอย่าไปหาทำนะตีตั้งแต่หนึ่งถึงแปดหรือห้าถึงแปดอะไรเงี้ยเพราะว่าโอกาสมันค่อนข้างน้อยมากเลยมันไม่ติดหรอกเอาจริงผมเล่นมาผมไม่เคยตีจากห้าถึงแปดอ่ะกูตีก็คือซื้อเจ็ดมาขึ้นแปดซื้อเจ็ดมาขึ้นแปดหรือว่าเปิดได้เจ็ดขึ้นแปดแค่นี้แต่อันนี้ห้าแล้วไปหกไม่พอกูมาเจ็ดอีกเจ็ดยังไม่หยุดนะกูไปแปดนะครับเออถ้าไปเก้าเนี่ยไม่เขื่อน อืมกูพูดแค่นี้แหละ <laughs> ไปทำเหี้ยอะไร
อันนี้อวดหรือเปล่าครับ
อันนี้บอกเฉยๆครับประโยคบอกเล่าก็คือแค่วิเคราะห์วิเคราะห์ความสามารถว่าคนเหี้ยอะไรมันจะเก่งได้ขนาดนี้เฮ้ยแลบลิ้นด้วยเหรอเหี้ยเลียให้ล้มจัดไป ไปเก้านี่ก็ยากแล้วนะครับติดเก้ามันก็เลิกแล้วมันไม่สิบแล้วเดี๋ยวนี้จานไม่เล่นมูตา เล่นจูดมันอันนี้กว่ามันแข็งดิ
โอ้นี่เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมบอลอยู่กลางสนาม
กองหลังมัน กระแทกกระทัน
พร้อมที่จะเริ่มแล้วครับ
กระแทกแรงเฮ้ยได้เฉย เอาเข้าเฉย
เป็นบอลที่เขาทำเข้าประตูตัวเอง
จะแลบอ่ะ
เสียง่ายๆเลยครับ เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังที่ทำเข้าประตูตัวเองแล้วก็เป็นฝ่ายตามคู่แข่ง
จะแลบได้ไง จูดยิงเดี๋ย
อัสปิลิกวยต้า
สเตอร์ลิง พาบอลบุกขึ้นหน้า
เอา จุดไป
เป็นการเลี้ยงเป็นลูกบอลตรงตัวผู้รักษาประตูมันเป็นการยิงสองประตูรวด
ชุดสอง ถ้าเป็นบูตานี่โดนชนเมื่อกี้เผลอๆไม่อยู่แล้ว
ประตูนี้สวยสุดๆเลยครับ
โอ้ใจติดโดนละ เอาลามอสลามอส
ลามอสแย่งลูกกลับมาได้ครับ
ลามอสช่วยทีมอย่าอันตราย จูดสาม
มงสวยเลยครับ เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
คือเล่นหน้าไม่งหดไปบางที
อัสปิลิกวยต้า
เฮ้ยโอ้โห
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
ไปตรงๆอย่างนี้ เอาแล้วเลี้ยวไปอย่างนี้โดนลามอส ไปตรงๆก็ดีอยู่แล้วเลี้ยวทำไม
คามาวินกา
ให้ลามอสถึงตัวแบบนี้ บอกให้ลามอส
เซคิโอ รามอส
ลามอสมาว่ะ ลามอสบอก โอ้โหลามอสบอกไปไปได้แค่นี้
ออกต้นอย่างเหนือชั้น
เอาโดนแล้วป่ะเฮ้ยลามอสหาย
โอ้เป็นลูกยิงที่
โอ้ลามอสหายคือเสียประตูเลย
เป็นประตู พวกเขาไล่เข้ามาแล้วครับ
อ๋อลามอสแบกเกมรับอยู่นี่เอง
ไฮคลาสจริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
อีกทีดิ
ก็เป็นลูกยิงที่เปี่ยมด้วยความเนียบเลยแหละครับ ในสถานการณ์ที่กดดันขนาดนี้
เฮ้ยหนีมาดิ
ทำประตูไล่มาได้สามประตูต่อหนึ่ง
เฮ้ยหนีมาดิ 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 เฮ้ยหนีมาดิ
ไม่มีใครครองบอล สเตอร์ลิง
ลามอสหนีอะ เบียเบียด
เมื่อ แรกไม่ดี
เฮ้ยมันวิ่งแซงอีกดีป่ะ
เสียบอล ยิงได้เฉียบขาดได้โอกาสอีกครั้งแต่ยังยิงเพิ่มไม่ได้ครับ
ลูกนี้ทำได้ไม่ดีเหมือนกับลูกที่ยิงได้แหละครับ
เอ๊ะตอกสามหายอะ ใช่ เอ้ยดึงหนีอะ โอ้โหไขว้ไขว้
เฮนันเดส
เฮ้ยโดยช็อป เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ยน้องของจริงเกิน
เป็นการเล่นที่ดีมาก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แย่งบอลอย่างชาญฉลาด
เฮ้ย เฮ้ย โอ้เกือบไอ้ รู้ดันแล้วมันรู้
เตอร์ลิง
มันรู้ว่าพี่ตอก
เซคิโอ รามอส
เฮ้ยหลบมา เฮ้ย เออละมัดละมัดหาย
เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา เป็นการเลี้ยงผ่านลูกนี้ได้ยิง ทำประตูได้
กูจะโดนแล้ว ฝั่งนู้นร้อนฝั่งนู้นมันไม่ร้อนเลยนะ มันรอจังหวะแล้วนะมันมันนึกว่าพี่จะเล่นต่อเนี่ย
อัสปิลิกวยต้า
เออแล้วลามอสไงบังไง
เจ้าบ้านได้ประตูออกนำแล้วโทนี่ครองบอลด้วยการโหม่ง
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ได้โอกาส
ได้ครอสแล้ว
รือดีเกอร์โอเค แล้วตกมาดีโอ้ย เอาเรื่องแล้วชูสไปแล้วชูส แล้วชูสมาแล้วชูสเร็วโอ้โหวิ่งแซงเฉยเอาโอ้ไม่ได้
อัสปิลิกวยต้า
มันก็เทพของมันเยอะ